บอกเลยเดี๋ยวทำเลย ขอโทษขอโทษ ใช่ค่ะ อ๋อเหล็กอันนี้ซื้อค่ะ เมียนั้นน่ะซื้อแต่พวกนี้ค่ะทำเองโต๊ะเนี้ย หลังๆบริษัทเปิดแล้วใส่รองเท้าผ้าใบนั่นแหละ
อันนี้แหละรองเท้าแตะนี่แหละแนวดี
ทีนี้ไม่ไหวแล้ว อกทั้งวัน ค่ะ
เอากาแฟส้มหนึ่งแก้วค่ะ
กาแฟส้มนะ
ค่ะ แล้วก็ชามะนาวสองขวด
ส้ม ใน
ผมเอาลาเต้
ครับผม
อ้าวนั่น บอกเลยเดี๋ยวทำเลย ขอโทษขอโทษ ทำไหม กับข้าว หมดแล้วใช่ไหมจ้ะมีอีกเปล่ามีไข่พะโล้ป่ะ
ตอนเย็นด้วย
ครับผม ครับผม ไว้ Delivery ครับ
นี่ไง Messenger
ครับผม Messenger ครับผม LINE MAN
ให้เขายัง
ยัง
สาม
ไปส่งกัน
ขอโทษนะขอโทษนะหนู
ลูกครับ
มาแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เมนูนี้ Black Honey เลยนะเนี่ย
ครับแบ็คแคนนี่
Black Honey เลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ สักครู่นะ
ทำไมลุงไม่
ถ้าวัยรุ่นเรียกต้องให้เรียก daddy นะ
เดดดี้
Moka Stepthep ชื่อมายังไงครับ
ผมชื่อเทพครับ
อ๋อ
ผมชื่อเทพมาเส้นตลิ่งชันสุพรรณครับ ถนน340หมู่บ้านซื่อตรงบางบัวทองครับผม
อ๋อจริง
ขายเฉพาะวันหยุด เสาร์อาทิตย์แล้ววันขัตฤกษ์ครับก็ประมาณ8โมงถึง10โมงเย็นครับชื่อนายพลครับเป็นรถเสริมอันนี้เขาไปช่วยงานเสริมปกติจะมีคุณปู่อีกคันหนึ่งแต่คุณปู่นี้ไปหาหมอป่วยไปหาหมออันนี้เป็นXMR
อ๋อ อันนี้ก็เป็นรถ
ครับดีครับดีครับไว้ออกทริปครับคุณปู่ครับผมคุณปู่คันนี้ เพิ่งได้มาตอนเมื่อต้นปีครับครับผมเอาไอ้เนี่ยแหละเป็นอาชีพเสริมเนี่ยฮะเป็นมาด้าพันครับแฟมิเลียครับผม
ส่วนใหญ่
ภาคเหนือจะเยอะฮะทางเชียงใหม่เชียงรายครับผมครับผมอันนี้คือเดิมๆเลยนะฮะผมพยายามหาเดิมๆมาใส่ครับผม เดี๋ยว
ได้จ๊ะว่าไงจ๊ะ ได้ได้
ไม่ได้เอาใบมา
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาโกโก้เหรอลูก
เอาอะไรลูก
โกโก้เหรอเหมือนเดิมเหรอ
ไม่ครับ เอามัคคิอาโต้ครับ
มาเกียโต้ได้ครับ
มาเคียโต้
เดี๋ยวนะลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะแฟเติมไหม โกโก้ดีกว่า
นี่สี่ cup อะครับต้มทีเดียว
6ครับครับ
หกเลยอ่ะ
ครับผม6ครับ แก้ว16ออนจะได้2แก้วครับ
อ๋อครับ อ๋อที่พอมันสาม cup ได้แก้วหนึ่ง
ครับผมโดยประมาณ